วิธีการเปลี่ยน wallpaper หรือว่าพื้นหลังหน้าจอโทรศัพท์มือถือเป็นรูปตัวเองนะคะ หรือว่ารูปคนที่เรารักทำยังไงค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ ให้เราเข้ามาที่แกลเลอรี่หรือว่าอัลบั้มรูปภาพในโทรศัพท์มือถือก่อนค่ะปึ๊บกดเข้ามานะคะ เลือกรูปภาพที่เราต้องการค่ะ สมมติว่าทิวลิปต้องการนำรูปนี้ขึ้นนะคะ เป็นภาพหน้าจอโทรศัพท์มือถือนะคะ อะพอเข้ามาที่รูปแล้วนะคะ ให้สังเกตไปที่จุดสามจุดค่ะ กดเข้ามานะคะ จะมีคำว่าตั้งค่าเป็น wallpaper ค่ะ สามารถกดตั้งค่าได้เลย แล้วก็เลือกนะคะว่าเราจะตั้งค่าเป็น wallpaper ที่หน้าจอหลัก หรือว่าตั้งค่า wallpaper ตอนที่เราล็อกหน้าจอโทรศัพท์มือถือนะคะ หรือว่าทั้งสองอย่างเลยนะคะ สมมติว่าที่เด็กต้องการทั้งสองอย่างเลยละกัน ทั้งหน้าจอหลักแล้วก็หน้าจอล็อกเลยนะคะปุ๊บก็กดเข้ามาเลย อ่า ให้กดตั้งค่าเป็น wallpaper เลยค่ะ ปั๊บ อ่ะ กดใช้งานค่ะ นี่ค่ะ เพียงเท่านี้นะคะ หน้าจอโทรศัพท์ของทิวลิปตอนนี้กลายเป็นแบบนี้แล้วนะคะ
วิธีเปลี่ยน wallpaper หรือว่าพื้นหลังโทรศัพท์ง่ายๆแค่นี้เองนะคะ ลองไปทำตามกันดูนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามเพจเชื่อหนูสิเอาไว้เลยค่ะ เพราะหนูอยากให้ผู้สูงวัยทันเทคโนโลยีค่ะ